สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องอีสานบ้านข่อยเองพบกับอ่าคนสวยประจำช่องแล้วกันนะคะเนาะ
น้องเปรี้ยวน้อย
วันนี้เฮาสิพามา ซอยจุซอยจุปลาแซลมอน
ซอยจุปลาแซลมอนเนาะครับเนาะ
ซอยซอยจุปลาซิว
กินดูอยู่บ่ครับนี่
โอ้ยตะกี้ก็กินดูปะนี้บ่ได้กินโดนปะนี้ซึ่งสิเป็นจั่งใดผู้รสชาติ ก็สิแบบ
กินอยู่ไสครับเว้าอยู่บ้านเฮามีแต่ปลาควากับปลาเข็งแหม
อ๋อ ตอนเมื่อก่อนนี่ก่อนสิไปอยู่บ้านอะไปอยู่แบบไปอยู่ลอนดอน
ไปอยู่ลอนดอน
ไปอยู่ลอนดอนมาประมาณเกือบปีอะค่ะกินแบบเกือบเกือบทุกมื้อซุมื้อวันนี้มาอยู่บ้านก็เลยแบบ
อืม เกือบปี
คิดอยากกิน
ครับผม
โอ้
น้องสามปอของ
เจ็บกกลิ้น เจ็บกกลิ้น
เอาสู่พี่สู่น้องกินข้าวเอิ้นปลาอีหยังครับผม
แซลมอนค่ะ อันนี้แซลมอนเด้อ
แซลมอนซอยหน้าๆใหญ่ๆก็ได้ตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยจังไดเฮ้ยปกติเขาซอยจังซี่บ่น้องเปรี้ยว
แล้วก็หั่นซอยนะ นี่ ซอยแบบพอดีคำอะ
พอดีครับเอาให้น้องเปรี้ยวซอยพี่น้องบ่าวมีก็สิมาลองคือกันนั่นแหละให้กินน้ำนี่เด้อครับเด้อ
ซอย ก็แบบ มักมักใหญ่ก็หั่นใหญ่มักน้อยก็หั่นน้อย
เอามักใหญ่หั่นใหญ่มักน้อยหั่นน้อยอินเทียนพี่น้องผมเห็นผู้อื่นเขากินเห็นช่องอื่นกิน มันเป็นจังไดสันที่ผู้อื่นลองได้เป็นหยังบ่าวมีกับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองสิลองบ่ได้พี่น้องผม
สู่ปลาซิวอ่าวได้บ่เนาะ
สู้ก้อยปลาได้บ่น้องเปรี้ยว
ก้อยปลาใส่หมดแดงสู้บ่ได้คักคัก
ครับผมจังใดก็กินคือเก่า ขี้กระเตือก็สิมีบ่ฮือพี่น้องผม
เฮ้ยเฮาอย่าไปย้านเฮา
อย่าไปย่านแม่นบ่น้องเปรี้ยวเฮา
เฮายำมันก็ตายแล้ว
ครับผม กะ
เดี๋ยวมันก็ตายไปเอง
ฝากไว้เนาะบ่อ้อมใจเด้อน้องเปรี้ยวเฮาแฮง เปรี้ยวน้อยผ้าเลาะว่าซั่น เตี้ยน้อยผ้าเลาะบ่เฮ็ดคลิปลงจักสาดปานนั้นอยากให้คนติดตามพี่น้องผม จักพ่อปานใดดีเดี๋ยวนี้ ครับผมอ่ะเดี๋ยวอดใจทาสักครู่เนาะพี่น้องเนาะให้น้องเปรี้ยวของเฮาอ่าจัดแจง
ใส่รอสักครู่นะคะ
จัดแจงซอยไปก่อน แจ่วเฮามีอิหยังล่ะครับแจ่วเฮาคือเขาเอิ้นอิหยัง
อ่า
นี่บ่
ใช่แล้วค่ะ
แนวจิ้มอันนี้เขาเอิ้นอิหยังครับมีสิเป็นวาซาบิกับโชยุ
อันนี้ก็สิใส่อ่า แม่นแล้ว
วาซาบิกับโชยุเนาะพี่น้องเนาะส่วนนี้เป็นโชยุซื่อๆอย่างเดียว
โซจุ ซื้อเพราะ
อ๋อแบบชุนก็ได้
อ่าน้องน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวบ่มักวาซาบินะคะ
อ๋อ
น้องเปรี้ยวกินวาซาบิบ่ได้
อ่า เบิ่งน้องเปรี้ยวจัดต่อไปพี่น้อง รสชาติสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องผม
โอ้ยท้าหั่นก็กินขาดแล้วนี่
ซื้อมาสองตอนอยู่ว่าแม่นบ่เฮ็ดมันเบิดทั้งสองตอนเป็นหยัง
แม่
กันบ่อิ่ม ครับพี่น้องผม อดใจบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้บ้ามีขอซิมก่อนได้บ่น้องเปรี้ยว
ได้จ้าได้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจังไดล่ะพี่น้อง มันหยาบหยาบอยู่นี่คือกินหมูครับนี่บ่แม่นหมูบ่เดี๋ยวนี้
นี่ละ
เอาว่ามีขออนุญาตเอาตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเปือเสืออยู่พี่น้องผม จำแก้วนี้ลงไปโหลดแม่นบ่น้องเปรี้ยว
ตัวยลงไปเล
จำไปเลย ถ้วยไปเลยเอาพี่น้องผม
ย
เอ้อ ครับสวัสดีครับพี่น้องผมมาครับมาอยากมากินมาแซ่บมานวดนำกันครับอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมคลิปอ่ารีแลกคลายเครียดช่วงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ
นี่หัวไชเท้า
ยังบ่แรง เอาหัวไชเท้าก็มีพอนะพี่น้อง เอาลุยกันก่อนเลย
เรียบร้อยแล้วจ้า
พร้อมเสิร์ฟ ครับผม อันนี้บักฮุ่งบ่บักฮุ่งดิบบ่แม่นบ่นี่
หัวไชเท้า
หัวไชเท้าว่าซั่นพี่น้องกินกับแม่นบ่ อ่ะ
คือแบบ ผู้อื่นเขาก็สิแบบว่ากินก็แบบตะเกียบคีบแบบนี้เนาะ
อืม อืมเอาเอาบอกวิธีการกินนะ
ถ้าแบบ ถ้าแบบมันมันไม่ใช่อ่ะเขาก็จะแบบ
อืม
จับ
ใช่ครับถ้วยลงไป
ตัวลงไป ตัวลงไปเอาแบบนัวๆนัวๆไปกินแบบ
อืมบ่เค็มบ่ครับ
ไปมากินเค็มเนาะ มากินเค็มเด้
ครับผม เอาถ้วยไปใกล้ๆปากน้ำครับ
อรรถรสแบบ คล้ายๆว่าสิ่นสิ่นแบบซอยจุ
จุ ซอยจุอ่ะ จัดไปพี่น้อง เป็นจังไดครับผม
ตามด้วยหัวไชเท้านะคะ
ตามด้วยหัวไชเท้า
จิ้มอีก
จิ้มอีกพี่น้อง
จิ้มอีก
อืม เป็นจังไดครับผมอาอาถามจากใจจริง
อร่อย
อร่อยน้องเปรี้ยวน้อยน้อน้องสามปอของเฮา
อร่อย อืม
บ่ได้อีกจักตอนพี่น้อง มันหยาบหยาบ อีสานบ้านใครหนูเป็นตาบ้ามีจิ้มบ่หลายเด้อ
ช่วงนี้ก็แซ่บ
หึ นี่บ่
อืม ช่วงนี้ก็แซ่บมันมัน
แม่นบ่ อื้อหือพี่น้องผม
แซ่บ
แซ่บเนาะครับเนาะ
มันแซ่บ เก็บ
อืม สาวน้อยแห่งช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม
อร่อย ของโปรด
ก้อยบ่ได้ดิพี่น้องนี่มันมัน
ของโปรดประโยชน์เยอะ
เข้มเข้ม ชิวๆวาซาบิปานใด
หืม
อืมผักกับผักกับเขาใส่อันนี้อย่างเดียวบ่น้องเปรี้ยว
อ่า
มีอย่างเดียวเนาะ
หัวไชเท้าหรือว่าเราสิกินอันอื่นผักกับอันอื่นก็นำก็ได้เนาะ
คือบักฮุ่ง
แต่ว่าก็ กับหัวไชเท้านั่นแหละ อันอื่นก็ได้
อืม
ผักอย่างอื่นก็ได้คือกัน
ดีครับพี่น้องผมมามาพี่น้องผม ดีแหลกนำกันหาตาหนูหลายพี่น้องก็ว่าเฮ็ดแนวไม่เบิ่งเฮ็ดให้พี่น้อง ได้ดารารับเชิญมามื้อนี้ น้องเปรี้ยวน้อยเนาะครับพี่น้องเนาะ จัดไป
อุตส่าห์บินจากลอนดอนมาเลยน่ะ
อุตส่าห์บินจากลอนดอน บันดอนหลอน
<laughs>
น้องดอนหลอนพี่น้องผม
จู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 ไป
คือ คือจริงๆน้องเขาอยู่บ้านอ่าหลอนดอนเนาะพี่น้องเนาะ หลงโขกหลงป่าหลงดอนไปทัวไปเทียบอ่ะไปไปนั่งกินดีๆบาดนี้น้องเปรี้ยวหน่อย ครับ เป็นตาฟินครับพี่น้องเลย
เป็น ของโปรด
ของโปรดพร้อมพะนะเกิดขึ้นมาพอเมียผ้าปิ่งไปเข็งกิน มันไปกินแซลมอนพี่น้องเลย อาจัดไปพี่น้องผมเทิงอีสานบ้านค่อยนุ่นเทิงน้องเปรี้ยวน้อยเอาวัดดีนะเป็นหยังล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนาะครับเนาะสองสาวพี่น้องผม
มาแล้วต่อมาแล้ว
สองสาวเฮาจัดไปพี่น้อง
กินปลาซิวเด้อ
มา
กินปลาซิว
ผู้สาว
มาอีกแล้วคนหนึ่งโปรแกง
ผู้สาวอืมอ่ะ เอาจัดไปพี่น้องผม
มานี่
เข้มเทนี่นั่นคันบ้าวมีเดาว่าผิด
บ่เพิ่ม
ใส่สอดหลายโผดคือคือว่าว่า อืม เป็นจังใดอีสานบ้านไข่หนุ่ย
อืม ดีค่ะ
ดีงามพะนะพี่น้อง จัดไปพี่น้องผม
เข้ม
บ้าวมีกับว่าเข้มนั่นละเย็นนี่มันคือเป็นแก้วแนวนี้วะ
อ่ะมาซิโม มันเข้มอีหลีป่ะเนี่ย
อ่ะให้สองสาวสามสาวมากินน้ำกันพี่น้องผมเข้ามาเขาเร็วเร็ว น้องอายหน่อยเอาหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเอานุ่มมอดเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อเสียสวนบักนัด แม่บ้านเสียสวนบักนัดตัวนี้
คุณนายสวนบักนัดเด้อเนี่ย
จะจำไรมัน
ครับผมเอาจัดไปพี่น้องสามสาวโชะโชะเนาะพี่น้องเนาะ ยกยอดให้
ใส่นี่
ไปเลยพี่น้องผมคลิปนี้
ตัวนั้นใส่อยู่
เป็นรีแลกเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีว่ากินมาค่ะ
กินครับกินกินมันบ่ถึกขิงปานใดกินแล้ว คันมันเป็นตะก้อยได้ค่าอยู่มันมันหลายโพดแหม บ้าวมีเป็น
เข้ม
บ่มักจังใดบุพี่น้อง เป็นจังใดรสชาติ
ระวังนี้เลยนะ
ดีแม่นบ่ครับ
มันกินแบบนี้ไม่คือก่อน
อ๋อแซ่บค่ะ
ใจเบิ่งไกลๆ
ซีฟู้ดป่ะ
บ่เป็นที่
เอามาซอยอีกเด้อครับเด้อเอามาซอยอีกเขียงเฮามี
ให้น้ำปลาร้านำ
ฮะ ใช่ไหม เอาอีก
มัน
อืม
มันต้องยำเผ็ดเผ็ดๆเนาะ
ย่ำบ่
อืมให้เปรี้ยวให้ปล่อยก้อยยำเนาะ
แม่น
กินเลยครับกินดิบๆกับเฮ้ยมันคือย่ำจะแสบกว่าบ่ลองเบิ่งบ่พี่น้อง
น้ำข้าว
อ่าพี่น้องผม
เออเดี๋ยวที่ไหน
เฮ้ยผู้ใดล่ะเฮ็ดให้มันเปียกเปียก
อืมไข่เนี่ยจริงก็บอกหุ่ง
บ่ฮู้
โอ้ยได้เท่า
อืม
หัวใจเท่าพี่น้อง
นะ
ครบทีมบ่ หยุดจ้า หยุด มือมือ
ปั๊บ อ่ะ ไอ้เตี้ยน้อยจัดการอย่างเดียวพี่น้องเลย จะเป็นนางเอกก็จัดให้เนาะพี่น้องเนาะ อืม มุงกับปากตอนใหญ่ๆเตี้ยน้อย
หวาน
หวานพะนะพี่น้อง
บ่หุ่นเด้นี่
มักอีหยังบ่คือข้าเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ
หวาน
เอาจัดอีกจักคำว่ามีสิได้ปิดคลิปไปหาอ้อยหนูต่อ
โค้งหน้ากะอีสานแท้ๆยโสแท้ๆแต่ว่าแบบ
ครับ
หืม ชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง
ใส่ครับผม
เด้อ
ครับ
จับ
ครับผม
ด้วย
ลุยค่อยๆเอาเข้าปากด้วยครับเด้อ ครับผมขอบคุณครับ โอ้ค่อยๆเอาเข้าปากด้วยคุณเตี้ยหน่อยเอาเอาถั่วยไปตวงน้ำ
เอาแบบเอาแบบ สโลว์สโลว์นะ
ครับผมสโลเอาถั่วยตวงน้ำนี่เด้อเฮียเด้
เอ้ย ปอกปอก
เอาพี่น้องผมอ้ากวงกวงหยัดลงไปพี่น้องโอ้ยเต็มปากเต็มคำแต่น้องเปียวเอ้ย อืมคือสีคือสีถือใจครับเนาะครับเนาะเบิ้งแล้ว ใบหน้าสีหน้าท่าทางการกินได้รสได้ชาติได้ความรู้สึกครับพี่น้องผม
จับค่ะ
เอาอีกเอาอีกกินลงไปครับผมกินลงไป
อันนี้อันนี้ไม่ได้เฮ็ดเฮียเด้เอามาใส่
ครับผมว่าเป็นหยังเอาเสียที่หลังใดครับ
<laughs>
มีอีกตอนหนึ่งพี่น้องผมในตู้มีอีกตอนหนึ่ง
ค่ะสำหรับคลิปนี้กะ กะยังดีฮะ
ฝากช่องฝากใดพ่อเมียพี่น้องลุงป้านาอา
อ่าก็ แบบ
ครับ
<laughs>
ฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์
เขิน เขินเพิ่นได้ออกไลฟ์คลิปแล้วยังเขินอยู่ก็ขอฝากพี่พ่อแม่พี่น้องแบบแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ช่องอีสานบ้านข่อยเองฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ ทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเด้อจ้าเดี๋ยวก็สิช่วงหลังๆก็สิออกคลิปให้มาเบิ่งเห็นดูๆช่วงนี้ก็สิแบบ เงียบๆไปก่อนเนาะ ก็สิบ่ค่อยออกคลิป แต่ก็สิออกคลิปบัดนี้ช่วงหลังๆก็สิออก พยายามออกคลิปดู๋ๆกับพ่อจ๋า
วางจากเรียนจากใดก็มาออกเนาะครับเนาะ
พ่อจ๋าเรียนกับจากใดก็สิเผลอๆอาจสิไปหางหนูกับอีพ่อจ๋าพู้นล่ะจ้า
อื
เบิ่งก่อนเดี๋ยวถ้าเราได้เรือมาก่อน
ม
อาจสิไปลงเรือ
ลงเรือหาปลาไปหางบ่วงหางหนูเดี๋ยวจัดให้พี่น้อง
ลง พู้นละ ไปนำเลาพู้นละ
อันประเภทคุยคุยนี่แต่ว่าต้องเฮ็ดได้พี่น้องผม ต้องเฮ็ดได้เนาะครับเนาะเอา
ไผอยากให้ลูกไผอยากให้ไปหาหนูกับพ่อจ๋าคอมเมนต์ไว้เลยจ้ะ
ได้การ
คอมเมนต์ไว้เลย
คอมเมนต์เข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสิเห็นน้องเปรี้ยวสามปอไปหางบ่วง ไปยิงหนูน้ำว้าวมีลองเบิ่งพี่น้อง เอาจักคำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งอำลาพาจากกันไป
เอา
จัดไป
เอาคำนี้ดีกว่าไม่ต้องแย่คักดอก
ครับผม
อ่าหวานเจือดๆตบท้ายได้บัดนี้เด้
ครับผม
อ อ้าว
อ่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณน้องเปียวเด้อมา
บ๊ายบายค่ะ
เป็นช่องข้าวห้าวครับบ๊ายบายบายงามๆพี่น้องผม